โอ้โห จบไปแล้วครับ คู่ญี่ปุ่นกับโครเอเชียมัน ค่อนข้างจะสุดยอดนะครับ ลึกซึ้งจริงๆนะเพิ่งดูจบเมื่อกี้เลยสำหรับผม ถือว่าเป็นเกมที่มันดราม่านะครับ ตั้งแต่ต้นเกมยันจบเมื่อกี้เลยครับ สุดท้ายครับญี่ปุ่น ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับ มาหยุดตรงที่โครเอเชียในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ ไม่ได้เข้ารอบ แปด วันนี้ต้องพังลงครับ เพราะว่า แพ้จุดโทษโครเอเชียไปนะครับ ยิงไม่เข้าเลยครับสำหรับญี่ปุ่นเมื่อกี้ แพ้ไป สาม ประตูต่อหนึ่งของญี่ปุ่นเนี่ยยิงเข้าคนเดียวก็คืออาซาโนะนะครับ ทั้งมินามิโนะ มิโตมะนะครับ แล้วก็ กองหลังนะครับโยชิดะยิงไม่เข้าเลยนะครับสามคนถือว่า ประตูของโครเอเชียเซฟได้หมดนะฮะแล้วก็ไม่ต้องถึงคนที่ห้าของโครเอเชียครับ ทุกอย่างมันมันลิขิตไว้แล้วนะครับที่จะต้องเป็นแบบนี้ นำเขาก่อนด้วยเลยครับนำจากไมดะตั้งแต่โอ้โหครึ่งแรกแล้วนะครับญี่ปุ่นนำโครเอเชีย หนึ่งศูนย์ ได้จากลูกไม่คาดฝันครับก็นำไปก่อนครึ่งแรกก็บุกอย่างสนุกนะครับ ครึ่งแรกนี่จะเป็นโครเอเชียที่ครองเกมเยอะกว่าแต่การจบสกอร์อะไรต่างๆในญี่ปุ่นนะครับได้จังหวะในการจบสกอร์เยอะ แต่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้ทีเด็ดนะลูกครอสเข้าไปแต่ก็กลายเป็นเทนิกุจินะครับที่เหมือนตั้งมาแล้วมัน มาเข้าทางของไมดะไมดะก็ซัดเข้าไปกลายเป็น หนึ่งศูนย์ จบครึ่งแรกครับ หนึ่งศูนย์ แล้วครึ่งหลังเนี่ย ก็เริ่มเกมมานะครับเริ่มเกมมาก็กลายเป็น ฝั่งของโครเอเชียที่เน้นเกมบุกมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะเอาประตูตีเสมอ แล้วก็ได้จริงๆครับจากการครอสเข้าไปของเรียนรอฟเรนนะครับ แล้วกลายเป็นอีวานเปริซิตนะครับที่โขกเข้าไปกลายเป็นประตูตีเสมอให้กับโครเอเชียหนึ่งประตูต่อหนึ่งถือว่าก็เกมก็กลับมา หลังจากนั้นไม่นานครับประมาณโดนตั้งแต่โดนตีเสมอเนี่ยญี่ปุ่นก็เริ่มเป๋ๆไปนิดนึงเพราะว่า กองหลังครับเริ่มแกว่งนะครับโครเอเชียเนี่ยบุกโหมกระหน่ำ ตอนนั้นก็แกว่งไปนิดนึงครับพอตั้งเกมได้ก็เริ่มกลับส่งนักเตะตัวสำรองลงมาไม่ว่าจะเป็นมินามิโนะนะมิโตมะนะครับแล้วก็อาซาโนะนะเพื่อที่จะปั้นเกมบุกของตัวเอง แต่ก็ยื้อกันนะครับสู้กันไปสู้กันมา จนมันช่วงท้ายเกมครับนักเตะมันก็หมดแรงนะครับมันก็ได้แค่ หนึ่งหนึ่ง นะทำอะไรกันไม่ได้ก็มีจังหวะลากเลื้อยโอ้ของมิโตมะไปนะครับแต่ก็ยังติดเซฟของประตูโครเอเชียอยู่ จบเกมนะครับเก้าสิบนาทีเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งมันก็ต้องหาผู้ชนะให้ได้เพื่อที่จะเข้ารอบแปดทีมมันก็ต้องไปต่อเวลานะครับต่อเวลาอีก เท่าไหร่อ่ะอีกสามสิบนาทีนะครับครึ่งละสิบห้า โอ้ก็เน้นกันไปเน้นกันมาครับสิบห้า สิบห้านาทีแรกก็ไม่มีประตูสิบห้านาทีหลัง ก็ยังไม่มีประตูก็เลยต้องดวลนะครับถึงตีกาจริงๆนะครับถึงฎีกา จุดโทษนะครับ <laughs> ก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ อยู่ฝั่งได้มาเตะฝั่งของญี่ปุ่นนะครับฝั่งแฟนบอลญี่ปุ่น แล้วก็ญี่ปุ่นได้ยิงทีมแรกเลยนะก็คือมินามิโนะ แต่กลับเบาครับมินามิโนะยิงแบบน่าผิดหวังครับ โอ้โหมุมมันไม่มุมเลยแล้วมันไม่แรงด้วยนะครับผู้ ผู้ผู้รักษาประตูของโครเอเชียเนี่ยเห็นชัดเลย แล้วคนที่สองครับ เป็น มิโตมะนะครับ โอ้โหเดาทางได้อีกสำหรับประตูของโครเอเชีย จับทางมิโตมะได้อีกนะครับก็เซฟได้โอ้โหทีนี้แล้วมันลำบากเลยนะพอโดนเซฟ แต่คนที่สามเนี่ยกลายเป็นอาซาโนะอาซาโนะยิงเข้าอยู่นะเพื่อที่จะให้ญี่ปุ่นไปต่อ แต่คนที่สี่ของ ญี่ปุ่นนะครับโยชิดะ โอ้โหโยชิดะก็ยิงติดเซฟอีกนะครับ มันก็เลย แล้วฝั่งของโครเอเชียนี่ยิงเข้ามาสองคนสามคน โอ้โหถือว่าสามคนก็เหลือเฟือแล้วนะครับ แบบนี้จะไปเหลืออะไรครับโอ้โหชนะไปเลยนะสำหรับโครเอเชียก็ต้องยอมรับสภาพครับเพราะว่าการโดนจุดโทษเนี่ยโครเอเชียรู้สึกว่าจะเหนือกว่าได้เปรียบนะในมีมีประสบการณ์นะเขาเรียกว่ามีประสบการณ์ในการยิงจุดโทษ ญี่ปุ่นเราประสบการณ์จะน้อยกว่า แต่ถ้าวันนี้ญี่ปุ่นผ่านเข้ารอบไปได้เนี่ยจะทำว่าเป็นสถิติใหม่เลยที่ โอ้ทีมเอเชียได้เข้ารอบแปดทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อจากเกาหลีใต้เกาหลีเหนือ แต่วันนี้มันกลับ พลาดไปนะครับจุดเล็กๆน้อยๆแต่วันนี้ถือว่าทำดีที่สุดแล้ว ญี่ปุ่นทำดีที่สุดแล้วครับ สู้ของเอเชียได้สุดยอดคืนนี้ก็ต้องไปลุ้นเกาหลีใต้กันต่อนะครับที่เจอกับบราซิล แต่โครเอเชียเขาก็เหนียวจริงๆนะเกมรับเขาก็มีระเบียบญี่ปุ่นก็มีระเบียบนะทั้งเกมรุกเกมรับ โต้กันไปโต้กันมาสูสีแล้วคนเอเชียทำได้ขนาดนี้ผมก็ว่าสุดยอดแล้วนะครับ ต่อให้มันไปไม่ถึงรอบแปดทีมแต่ทุกคนก็ต่างให้กำลังใจตลอดที่ทำได้สุดยอดถึงรอบหกทีมมันเจอของแข็งมันก็ต้องเป็นแบบนี้ครับ จุดโทษก็มันไม่มีอะไรแน่นอนมันก็ต้องมีทีมหนึ่งชนะทีมหนึ่งแพ้ มันต้องมีทีมหนึ่งไปต่อและทีมหนึ่งไม่ได้ไปต่อ เราก็ต้องยอมรับในส่วนนี้ไปแต่ ญี่ปุ่นถือว่าสู้สุดใจนะนักเตะทุกคนสู้สุดใจครับ โอ้โหอิโตะเงี้ย โยชิดะทานิกุจิ นากาโตโมะโอ้โห เล่นดีหมดแล้วนะครับโทมิยาสุ ทุกคนทำเต็มที่เอนโดนะครับ ใครอะไมดะ โอ้โห สุดยอดแล้วนะครับแต่แค่ไม่มีพวก อ่าคุโบะนะเพราะว่าคุโบะได้เจ็บนะครับ อือสุดยอดนะฮะวันนี้ก็ยอมรับแล้วในสภาพของคนเอเชียเขาก็ทำเต็มที่นะถ้าเข้ารอบไปก็ยิ่งยินดีด้วยแต่แค่นี้ก็เก่งนะครับเก่งมากๆแล้วนะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกๆแบบนี้นะครับวันนี้ก็จะมาดึกไปหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะมีคู่ต่อไปครับก็คือบราซิลกับเกาหลีใต้นะครับ รอดพ้นหรือเปล่าสำหรับเกาหลีใต้ก็ต้องไปลุ้นกันที่เจอกับบราซิลของแข็งเหมือนกันคู่นั้น บริสึโดอันนะวันนี้ก็เต็มที่ของเขาแล้วนะครับ ใครกันคามาดะนะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม